โอเค เราจะพาทุกคนไปดูดอกไม้ที่เราปลูกไว้ตลอด สองสาม เดือนที่เรามาอาศัยบ้าน ของน้องสาวเพื่อนนะ เขาให้เรามาอยู่หนีโควิด จากที่ทำงานจากเกาะมาอยู่ที่นี่ รอเวลาที่จะกลับไปทำงานอีกรอบ เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆเลย นี่เราก็ไปซื้อมา อันนี้ซื้อมาประมาณร้อยห้าสิบ แต่ต้นนี้ปลูกเอง ต้นนี้ก็ซื้อมาร้อยห้าสิบ ซื้อมาแรกๆจะใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้ก็เหลือนิดๆ ก็ยังสวยอยู่นะ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้ว คุณนายตื่นสาย นี่ค่ะ ก็จะให้ดู อันนี้ต้นอะไรเราก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าชอบมาก คนที่ซื้อมานี่ก็จะชอบมาก อันนี้เริ่มแตกแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งแตกแล้ว นี้ดอก ต้นดอกไม้ต้นนี้เนี่ยจะดอก ดอกตลอดเลยไม่มีหยุด ก็จะผัดกันออกดอกเรื่อยๆ นี่ ข้างหน้าต่างตรงนี้เราก็จะมีคุณนายตื่นสายเขียวๆ แล้วก็ดอกมะลิ ดอกมะลินี่ก็คือเริ่มออกดอกแล้วออกหลายรอบแล้วก็หอมมากค่ะ ต้นนางกวัก ข้างบนเราก็จะมีคุณนายตื่นสายอีกช่อกระถางห้อยไว้ข้างบน แล้วก็ต้นนี้ ต้นดอกตัวนี้ บ้านหลังนี้นะ มองมาจากข้างนอกเนี่ย จะมีความแบบสดชื่นมากๆเลย บริเวณบ้านหลังนี้จะมีความสวย สดชื่น มากๆ แตกต่างจากบ้านหลังอื่นนะ ตั้งแต่มาอยู่ นี้เราก็จะปลูกต้นมะม่วงใบกะเพรา ใบกะเพราก็ได้กินหลายรอบแล้ว ต้นพริกด้วย ตอนนั้นเราก็จะโรยใบโหระพาและเม็ดแมงลัก ต้นแมงลักแล้วก็โหระพาไว้ตรงรอมันที่จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง รอบที่แล้วเราปลูกแตงตามรั้วก็ได้กินไปแล้วได้เยอะ อันนี้เรารื้อออกแล้วก็ลงต้นถั่วไว้ด้านนอก นอกกำแพงแล้วก็กวางตุ้ง กวางตุ้งยังเล็กๆอยู่ ต้นถั่วเริ่มขึ้นแล้วตรงเนี้ย